สวัสดีค่ะมะปรางชามาคงอุดมนะคะ วันนี้ค่ะสยามรัฐออนไลน์พาเรามาอยู่ที่ไหนเอ่ยธีรพรคลินิกค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสถาบันศัลยกรรมความงามทั่วใบหน้าค่ะ วันนี้นะคะปรางจะมาพาทุกคนพบกับผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์ชลธิศศิลรัชตานันท์ค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ เจอพี่ออนพอดีเลยอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ธีรพรคลินิกค่ะ
ค่ะ มาไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ดีใจมากเลย มาถึงก็เจอเลยพี่ออน วันนี้นะคะพี่ออนเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็น brand ambassador ด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาก็วันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาให้คำแนะนำกับคนไข้ที่เข้ามาที่คลินิกค่ะก็
ค่ะ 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 ค่ะ
มาแนะนำพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์ว่าสิ่งที่เราได้เอ่อทำที่ธีรพรคลินิกมีอะไรบ้างอย่างที่ออนเนี่ยก็คือทำตาสองชั้นแล้วก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
Face-Lock ค่ะก็ลูกค้าคือที่เป็นคนไข้เข้ามาก็จะได้เห็นว่าเคสจริงๆที่ทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะได้ทำ Face-Lock แล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ มั่นใจยิ่งกว่าเดิมค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราก็อายุมากขึ้นแล้วอะนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พอเราได้ทำ Face-Lock ทำตาไปแล้วเนี่ยความมั่นใจมันก็กลับมา
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้นี่เป็นนางสาวไทยมาถึงสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ค่ะ
ก็ยังแบบว่าดูดีแล้วก็ยังแบบว่าเออดูเด็กขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ เห็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
เออตั้งแต่เด็กอะ
เอ้ยหนูเห็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะ
ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมเลยทุกคน ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอชลธิศนะคะ โอเคค่ะคุณหมอ เมื่อกี้หนูไป survey มาข้างล่างแล้ว
โอ้ครับ
เรียบร้อย ดูนู่นนี่นั่นถึงเวลาที่ต้องเจอคุณหมอแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอค่ะ พอดีว่าเขาว่ากันว่ากันเมื่อกี้ว่าคุณหมอกำลังสร้างโรงพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
อ๋อคือ
ค่ะ
เอ่อเดิมเดิมตรงเนี้ยมันก็ <coughs> ตึกตึกอะไรมันตึกห้าชั้น
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
แล้วก็เราก็แบ่งระบบเป็นระบบ
ค่ะ
เทียบเทียบเท่าโรงพยาบาล
ค่ะคุณหมอ
แต่ว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเป็นโรงพยาบาลเราขออนุญาตเป็นคลินิก ทีนี้ตรงนี้มันเป็นตึกเช่าเราก็เลย
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ต้องย้ายไปที่ไม่เช่า
ค่ะ อ๋อที่ไม่เช่านี่คือค่ะ
ซื้อที่เองแล้วก็สร้างโรงพยาบาลคงจะเสร็จประมาณปลายปีหน้า
ค่ะ ปลายปีหน้านะคะ อยู่แถวไหนคะคุณหมอตอนนี้
อยู่ถนนตากสินติดติดกับโรงพยาบาลสมิติเวช
อื
ครับ
ม ค่ะ โห เห็นแล้วเมื่อกี้โมเดลเดี๋ยวต้อง insert ภาพเข้าไปนะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อืม
อย่างนี้ที่นี่โทษนะคะ มีคุณหมอกี่ท่านคะ แล้วก็มีพนักงานกี่คนคะ
เอ่อตอนนี้หมอมีทั้งหมดเกือบยี่สิบคนนะครับพนักงานมีก็
ค่ะ
ใกล้ๆร้อยแล้ว
ใกล้ร้อยแล้วโอ้โห
ใกล้ร้อยคนนะครับ เมื่อก่อนเราเปิดคลินิกอยู่ตรงท่าดินแดงมีพนักงานอยู่หกเจ็ดคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะโห
ครับ แล้วก็มีหมอคนเดียวแต่ตอนนี้เราต้องใช้หมอเป็นทีมแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีฝีมือเฉพาะเฉพาะ
ค่ะ
เช่นคนหนึ่งทำตาบนคนหนึ่งทำตาล่างคนหนึ่งทำคิ้วแยกหมดนะ
ค่ะ อืม อ๋อโหละเอียดมาก
อีกคนทำหน้าอีกคนทำจมูกแต่แต่ละคนก็จะมีลูกทีมเขาอีก
ค่ะ
จะมีทีมเย็บ
อ๋อ ค่ะ
ทีมตัดทีมแต่งมันมันช่วยกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะคุณค่ะ
นะครับใช้หมอเยอะแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
งานออกมามันจะเป็นระดับเขาเรียกว่าพรีเมียมอ่ะ
ค่ะคุณหมอ
เป็นงานถ้าเทียบกับ ช่างเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราเป็นช่างตัดสูทระดับตัดสูทงานจะละเอียดตะเข็บตะเข็บเลยจะไม่
อืมค่ะ
จะซ่อนหมดอะซ่อนรอยนะครับมันทีนี้เอ่อ
ค่ะคุณหมอค่ะ
ส่วนอีกอีกเลเวลหนึ่งก็คือตัดแบบธรรมดาก็จะเป็น
ค่ะ
เหมือนกับเราตัดเสื้อผ้าทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ทีนี้จึงใช้หมอเฉพาะทางจริงๆครับ
อืม
จึงใช้เยอะนะ
ค่ะ ใช่เยอะค่ะ
ครับ
คุณหมอเริ่มด้วยจากการทำตาเลยหรือเปล่าคะครั้งแรกที่เปิดคลินิกเลยอะค่ะ
อ๋อเราเป็นเราเริ่มต้นจากตาหูคอจมูก
อืมค่ะ
อ่าเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นอ่า เป็นก็เรียกอนุสาขาศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
อื
เราก็จะมีหมอจักษุด้วยมีหมอหูคอจมูกด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
มีหมอศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะใบหน้าด้วย
อ่า
ก็เอามารวมกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในอนาคตก็จะมีทีมเอ่อขากรรไกรคือทีมฟัน
อ๋อค่ะกรรไกร
นะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมา ใช้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเนี่ยมามา มาทำด้วยกันเฉพาะตรงนี้เพราะเราไม่ได้ทำท่อนล่าง
ค่ะคุณหมอ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอวัยวะตรงนี้มันก็มีหมอตาหมอหูคอจมูก
ค่ะคุณหมอ ค่ะ
หมอฟันหมอใบหน้าหมอผิวพรรณเพราะฉะนั้นมาก็จะ
อืม
ครบ ครบที่นี่แล้ว
ครบเครื่องเรื่องใบหน้า
เรื่องใบหน้าทีเดียวจบ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสแก้มีแต่น้อยมากนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นความชำนาญเฉพาะเฉพาะส่วนแล้วก็เฉพาะคนด้วย ครับ
อืม ค่ะ ก็เมื่อกี้ที่หนูอยู่ข้างล่างอะนะคะไอ้ข้างหน้าคลินิกจะเขียนเลยว่าศัลยกรรมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางใบเฉพาะใบหน้า
เฉพาะใบหน้า ครับ
ใบหน้าโดยเฉพาะ
เฉพาะใบหน้าตาหูคอจมูกปากฟันนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเรา จะสร้างโรงพยาบาลที่นู่น จะเป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวที่เฉพาะ นะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะบริเวณนี้
อืม ใบหน้าโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งซึ่งเอ่อมันเป็น ต้องเอาหมอหมอหมอที่มันเกี่ยวข้องกันตรงนี้มาทำด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ก็คือรวมหมอตา
ค่ะ
หมอจมูก หมอตาหูคอจมูกหมอใบหน้าหมอฟันเอามาทำงานด้วยกัน
อืม
บางทีงานชิ้นเดียว
ค่ะ
ใช้หมอสองคนสามคน
เป็นทีมทำงานเป็นทีมทีมเวิร์ก
เป็นทีมเป็นทีมครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
หน้าที่ผมตอนนี้มันก็เหมือน เหมือนดนตรีนะเขาเล่นกันหมด
ค่ะ
ผมก็เป็นเเขาเรียกนายอะไรเนาะ
ค่ะ
ผู้กำกับ conductor นะ
ค่ะ คอยคุมคอย
คอยคุมคอยคุมนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ด้วยยุคนี้นะคะมีเขาเรียกว่าอะไรมีหลายวิธีมากเลยที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยแบบเขาเรียกว่าตึง ตึงมากๆคุณหมอมีวิธีไหนบ้างคะที่จะทำให้ความหย่อนคล้อยของใบหน้าดูตึงอะค่ะแล้วส่วนมากอายุเท่าไหนที่มาหาคุณหมอคะ ค่ะ
คือต้องเอ่ออธิบายให้ฟังหน่อยเนาะเนื่องจากว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
<coughs> คนเราอายุยืน มากขึ้นเฉลี่ยแล้วคนไทยเนี่ยมัน
ค่ะ
มันเกินเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อายุเฉลี่ยก็เรียก life span อยู่เจ็ดสิบห้าแต่จริงๆแล้วมันแก่ตั้งแต่อายุสี่สิบอ่ะ เพราะฉะนั้นช่วงสี่สิบ
อืมค่ะ
สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบช่วงนี้
ค่ะ
เป็นช่วงที่เราเริ่มโรย
ค่ะ
ทำไมต้องสี่สิบอ่ะ สามสิบได้ไหม
ค่ะ
ยี่สิบเก้าได้ไหมก็ได้ครับก็จะ
ค่ะ
ก็บางคนก็เริ่มตกแล้วแต่เราก็เราไม่เรียกว่าดึงหน้าแต่เราจะเรียกไปอย่างอื่นเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
เรื่องทำ face lift
ค่ะ
นะหรือ face lock
ค่ะ
จริงๆ face lift face lock เนี่ย face lock ก็คือการดึงหน้าชนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
การดึงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่สามหมวด นะ
ค่ะ
หมวดหมวดที่หนึ่งก็คือหมวดดึงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัด มันคืออะไรอ่ะไม่ผ่าแล้วมันจะดึงได้ไง
ค่ะ ค่ะ เย็บเหรอคะ
เขาก็เอา ร้อยไหมไง
อ๋อร้อยอ๋อร้อยไหมเข้าไป
เขาก็เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า thread lift
อ่า
เขาก็ร้อยไหมยกกระชับหน้านั่นเขาเรียกกระชับหน้าก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้
ค่ะ
นะก็ ในคนอายุน้อยๆไปทำกันก็เป็นปกติ
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น ไม่ต้องผ่าตัดหรือ non surgery
ค่ะ
มันเหลืออีก ตัวหนึ่งออกมาตั้งนิ้วนี้นิ้วชี้เนี่ยนะ เป็น major surgery คือผ่าตัดใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
คือดึงหน้า facelift เลยนะครับดึงในหนังหัวนี่แหละนะถลกมาถึงข้างหลัง
อืม
อันนี้ก็เป็นผ่าตัดใหญ่ต้อง
อืม ค่ะ
วางยานะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับ ฝรั่งนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฝรั่งมัน
เขาหย่อนเร็วเหรอะคะ
มันทำแบบนี้อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้ก็เป็น surgery อันนี้เป็น
ค่ะ
non surgery อันนี้ผ่าตัดอันนี้ไม่ไม่ต้องแต่มันมีตัวหนึ่งตรงกลางซึ่งเราเอาผสมผสานกันเนี่ยก็คือการดึงหน้าโดยวิธีล็อกการล็อกนี่เน้นเรื่องเย็บ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรื่องร้อย
ค่ะ
ร้อยไหม
ค่ะ
อันนี้เย็บอันนี้ตัด
เย็บเข้าไป ค่ะ
นะอันนี้เน้นผ่าตัดตัดนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่าการกระชับหน้าหรือการยกหน้ามีหลายวิธีนะยังมีวิธีอะไรปลีกย่อยแปลกประหลาดพิสดารซึ่งอันนี้จะไม่ขอพูดถึงเพราะอันนี้เป็นตัวตัวตัวแม่ตัวหลักครับ
ค่ะ ตัวค่ะตัวหลักค่ะคุณหมอโอเคค่ะ โอเคค่ะคุณหมอเราจะเห็นว่าการศัลยกรรมเนี่ยทุกวันนี้วิวิวัฒนาการนี่โอ้โหไปไกลมากแล้วก็ความปลอดภัยนี่สูงมากไหมคะคุณหมอถ้าถามเรื่องความปลอดภัยอะค่ะคุณหมอ
ความปลอดภัยตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณแพทยสภานะครับที่
ค่ะ ค่ะ
กำหนดว่าการให้ยา ที่เกี่ยวกับให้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 หลับหรือว่าให้สลบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะคุณหมอค่ะ
หรือให้หลับตื้นหลับลึกต้องใช้หมอดมยา
อ๋อหมอดมยา
เพราะฉะนั้นของเราที่ธีรพรนี่เราก็มีหมอดมยาประมาณสิบท่าน
ค่ะ โอ้โห
นะยกยกทีมมาจาก จุฬาเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์หมด
โอ้ค่ะ ค่ะคุณหมอค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัย สูงนะครับเพราะว่าเอามือชั้นอาจารย์มาหมดเลย
ค่ะค่ะ
อาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่เราเราทำขึ้นมาให้แบบ Face-Lock เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาเหมาะสำหรับคนเอเชีย
ค่ะ
แล้วทำน้อยมันก็ ระยะเวลาทำงานมันก็ เหลือชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ถ้าทำแบบตัดเย็บนะตัดผ่าตัด
อืมค่ะ ค่ะนานมากไหมคะ
โอ้โหมันหกชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วก็ในผู้สูงอายุ ทำนานไม่ดี
อื
ก็ทำเป็นล็อกล็อกล็อกนะก็เป็นล็อกล็อกทำทีละหน่อยก็ได้
ม ค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็จะเป็นความปลอดภัย
อื
นะครับ
มนี่มั่นใจต้องธีรพรคลินิกนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะทางสยามรัฐออนไลน์นะคะขอขอบคุณคุณหมอชลธิศมากๆนะคะเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่คุณหมอมาให้ความรู้เรานะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ